เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ vivo Y ยี่สิบห้า สมาร์ทโฟน Y Series รุ่นใหม่ สเปคจัดเต็มตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ในราคาเริ่มต้นเพียง หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที
Hello everyone, Viva Bangladesh.
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน vivo ส่ง vivo Y ยี่สิบแปด เสริมทัพสมาร์ทโฟน Y Series ด้วยฟีเจอร์อัดแน่นตอบโจทย์ในทุกไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ในราคาสุดคุ้มนะครับ โดยในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในราคาที่เข้าถึงไม่ยาก มีหลายจุดเลยที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโมดูลกล้องนะครับลวดลายเหลี่ยมเพชรแบบสามมิติ ทรี ดี อะไรเงี้ยนะให้ความหรูหรานะ แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์กับการชาร์จที่เร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ Fast Charging ด้วย และการันตีนะครับดู YouTube เนี่ยต่อเนื่องยาวนานถึง ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ชั่วโมง เล่น พับจี ยาวนานต่อ เจ็ดจุดสอง ชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่ อายุการใช้งานเลย สี่ ปีกันไปยาวๆนะครับ ในส่วนนี้ ให้หน่วยความจำนะครับ แรม แปด กิก และเพิ่มแรมขยายไปอีก แปด กิก นะครับ ทำให้การใช้งานลื่นไหลมากยิ่งขึ้น ในส่วนของหน้าจอมีฟังก์ชันการถนอมสายตานะครับ ในขนาดที่ หกจุดหกแปด นิ้ว ผ่านมาตรฐาน ที ยู วี ด้วย ในส่วนความสว่างของหน้าจอดันไปได้ถึง หนึ่งพัน นิต refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เรียกได้ว่ามือถือสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เนี่ยก็ถนอมสายตามากขึ้น นะครับ ตอบโจทย์การใช้งานที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วย ในส่วนของสีที่เน้นเนี่ยก็คือสองเฉดสีก็คือสีพีชแล้วก็สีเขียวครับ ทำให้ตัวสีเนี่ยมีลูกเล่นแล้วก็มีความโดดเด่นมากเลย ในรุ่นของ แรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยู่ที่ หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท และรุ่น แรม แปด กิก หน่วยความจำมากขึ้นถึง สองร้อยห้าสิบหก หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็คือมีวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้ว นอกจากนี้แอบรุ่นน้องนิดนึงก็คือ vivo Y ยี่สิบแปด นะครับ แรม สี่ กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยู่เพียงแค่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือที่มีหลายส่วนที่มีความน่าสนใจสำหรับแฟนๆ vivo ก็ลองไปจับจองลองเล่นเครื่องจริงดูก่อนได้ที่ศูนย์นะครับ ก่อนตัดสินใจซื้อนะ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย